สวัสดีครับ วันนี้เพจรับทำคลิปของเราจะมาช่วยท่านขายสินค้า โปรโมทสินค้าของท่าน ให้ขายดี ปังปังกันทุกคนเลยนะครับ เราจะช่วยท่านทำคลิปภาพประกอบเสียงพูดเพื่อให้ลูกค้าเกิดความสะดวกสบาย ไม่ต้องอ่าน เพราะลูกค้าบางท่านอาจมีปัญหาเรื่องสายตา หรืออาจจะขับรถอยู่ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมในการทำคลิปก็คือ ภาพหน้าร้านของท่าน ภาพสินค้าของท่าน แล้วเราจะจัดการทำคลิปให้ครับ ในราคาเพียงร้อยเดียวเท่านั้น ติดต่อสอบถามทางข้อความหรือโทร ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า เก้า สาม สอง หนึ่ง หก